ถ้าแก้ปวดหลังขาตึงง่ายมากให้ทำแบบนี้ค่ะ
เรายืนนะเอามือเท้าสะเอวแปะมือไว้ด้านหลังตรงความโค้งของหลังและอีกข้างหนึ่งนะคะอยู่ที่หน้าท้องแบบนี้หากำแพงค่ะแล้วเราเอาขาเรานะคะเอาแค่ตรงฝ่าเท้าเราด้านบนนะแปะไปที่กำแพงค่ะหลังตรงไม่ขยับเลยนะคะใครที่แบบขึ้นมาได้เท่านี้เข่าเหยียดตรงก็ไว้เท่านี้เนาะแต่ถ้าเกิดใครขึ้นมาแล้วเข่างอแบบนี้แล้วเหยียดตรงไม่ได้เพราะตึงเพราะเจ็บนะคะให้เลื่อนลงไปค่ะเสร็จแล้วนะคะเกร็งหน้าท้องนะให้เราถีบไปที่ปลายเท้าค่ะ ให้ถีบปลายเท้าเหมือนกดกำแพงนะคะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ผ่อนค่ะผ่อนเสร็จปุ๊บถีบปลายเท้าไปติดกำแพงค่ะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะถ้าเกิดเรารู้สึกว่าไม่ค่อยตึงแล้วให้เรากระเถิบขึ้นมานะคะแล้วก็ยืดหลังตรงเหมือนเดิมล็อกหลังนะแล้วก็ถีบปลายเท้าค่ะให้รู้สึกแค่พอตึงๆนับ1ถึง10นะคะให้ทำแบบนี้ค่ะ10 ครั้งต่อข้างนะแค่นี้ค่ะเส้นประสาทที่เราตึงตัวหรือขาหลังที่เราตึงมากๆก็จะคลายตัวขึ้นนะและอาการปวดหลังเรื้อรังเราก็จะดีขึ้นด้วยค่ะถ้ายังไงลองไปฝึกทำตามกันดูนะคะ